สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับส่งให้ด้วยนะครับผม อี พี ที่ห้าแล้วครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีไปส่งกลองไฟฟ้าครับผมร้านเนี่ยเป็นร้านเปียโนแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะทางบริษัทของเราเนี่ยขายทุกอย่างเลยนะครับผมที่เป็นเครื่องดนตรีจะเป็นรุ่นไหนแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปรอรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าผมมาส่งกลองไฟฟ้านะครับเราไปส่งกลองไฟฟ้าเลยเราต้องทำเวลานะครับเพราะว่าลูกค้าเขามีธุระต่อเราต้องรีบแล้วตอนนี้รีบแบบรีบจริงๆแล้วเราไปดูกันว่ากลองนี้จะหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม ไม่ได้ยินเลยเลย น่าจะอยู่ข้างในไประหว่างนี้เราไปดูกลองหลังร้านเอ้ยหลังรถกันดีกว่านะครับผม นี่เลยครับผมเป็นกลองไฟฟ้า Roland รุ่นโอ้โห อันนี้คือชื่อรุ่นเลยป่ะเนี่ย D เอ้ย ที ดี ขีดหนึ่งเจ็ด เค วี เอ็กซ์ สองครับผม ชื่ออันนี้คือกลองไฟฟ้า Roland นะครับมาพร้อมกับขาแล้วก็แพดนะครับผมแล้วก็เป็นขาฉาบขาแฉ นะฮะแล้วก็แอมลูกค้าซื้อพร้อมกับตู้แอม Roland พี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับผมเป็นตู้แอมกลองโดยเฉพาะเลยครับผม เจ๋ง เกิดสงครามหรือเปล่าเนี่ยเรากดเรากดกิ่งเรียกลูกค้าก่อน ถูกหลังวะเนี่ยสีชมพูนี้ถูกปะเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับผมเราติดต่อกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผมลูกค้าออกมาแล้วเดี๋ยวเรายกกองเข้าไปไว้ข้างในก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราแกะทีละชิ้นแล้วก็ประกอบกลองไฟฟ้ากันครับผม ไปนี่ครับผมพอเรานี่อย่างแรกเลยน่าจะเป็นชิ้นนี้เราแกะชิ้นนี้ก่อนพอเราแกะชิ้นนี้มาปุ๊บเราจะได้เป็นตัวขาของกลองก่อนเลยกับมาพร้อมกับคู่มือการประกอบ นะครับผม สิ่งแรกเราต้องประกอบขาก่อนให้เป็นรูปทรงก่อนแล้วค่อยเอาแพดเนี่ยไปใส่กับเปียโนอีกทีหนึ่งไม่ใช่เปียโนใส่กับกลองครับผมขายเปียโนเยอะเกินปกติผมไม่ค่อยได้ส่งตัวกลองไฟฟ้าสักเท่าไหร่ครับผมถ้าไม่ใช่เคสฉุกเฉินนะฮะจังหวะนี้เราก็ย้ายพวกนี้ไป
A few moments later.
นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นกลองไฟฟ้า Roland นี่ได้เริ่มได้โครงแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเอาผ้ามาคลุมพอผ้ามาคลุมปุ๊บกลายเป็นเต็นท์ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟไว้เสียบเวลากลางคืนเต็นท์เราจะได้ไม่เหงา เยอะเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับกลองไฟฟ้า Roland ครับผมนี่เป็นไงแล้วก็ตู้แอมตัวนี้ ครับผมซื้อคู่กันนะครับกับกลอง Roland ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ quest ในวันนี้นะครับกับส่งให้ด้วยนะครับผม อี พี ที่ห้านะครับต่อไปอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็สนใจอยากจะให้เรารีวิวอะไรหรือว่าอยากจะรู้สเปคของตัวไหนอยากจะให้เราถ่ายตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมและส่วนใครที่สนใจสินค้าก็สามารถทักเรามาได้นะครับผม add ไลน์ PianoUnited ได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ